สนับสนุนโดย มองชู รู้ใจเขาเข้าใจคุณ
จากกรณีโลกโซเชียลพากันแชร์อุบัติเหตุเศร้าสลดรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ชนคนขณะข้ามทางม้าลายทำให้มีผู้เสียชีวิต เหตุเกิดหน้าสถาบันไตรภูมิราชนครินทร์ถนนพญาไท มีผู้บาดเจ็บสองราย ผู้บาดเจ็บคนเดินเท้าทราบชื่อแพทย์หญิงวราลักษณ์ สุภวัฒน์จริยากุล อาการสาหัสไม่มีชีพจรเสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนอีกรายบาดเจ็บเป็นตำรวจยศสิบตำรวจตรีขับขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบค์ดูคติสีแดงต่อมาครอบครัวและเพื่อนของแพทย์หญิงผู้เสียชีวิตประกาศขอความช่วยเหลือตามหารถยนต์ที่มีกล้องหน้ารถโดยระบุเหตุการณ์ว่าเพื่อนเดินข้ามทางม้าลายมีรถอื่นหยุดให้ข้ามแต่มีบิ๊กไบค์ดูคติสีแดงพุ่งมาชนเพื่อนเสียชีวิตจึงจะขอความกรุณาหากรถคันใดมีบันทึกเหตุการณ์จะขอภาพหน่อยค่ะขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมิทธศรีสนหัวหน้าห้องปฏิบัติการนิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องกระต่ายและเพื่อนร่วมรุ่นรามาธิบดี สี่สิบสอง ครับ การที่คนรู้จักเสียชีวิตกระทันหันเป็นอะไรที่ใจหายมาก เคยประสบกับตัวเองมาครั้งหนึ่ง ตอนเพื่อนร่วมรุ่นรามาเสียชีวิต ตอนนั้นก็รู้สึกเสียใจมาก ตอนนั้นก็ทำใจโดยจดจำสิ่งดีๆที่เพื่อนคนนั้นได้ทำไว้ และพร้อมที่จะทำสิ่งดีๆต่างๆให้สังคมเหมือนที่เพื่อนคนนั้นเคยทำ ส่วนเหตุการณ์นี้ได้สิ่งที่อยากทำในอนาคตอีกเรื่องหนึ่งถ้ามีโอกาสได้เข้าไปเกี่ยวกับกฎหมายจราจรในไทย ก็อยากผลักดันให้ทางม้าลายในไทย เป็นทางม้าลายจริงๆ ให้คนขับรถต้องหยุดให้ข้ามจริงๆ เหมือนญี่ปุ่นไม่ใช่แบบนี้เลย ที่ทำให้อนาคตคนดีๆคนหนึ่งต้องเสียไป